สวัสดีค่ะ ช่องอยากสมหวัง Chanal วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเบื้องหลังในเรือนจำมานำเสนอ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่านิทานเรื่องใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะชัยยืนอยู่หน้าประตูเหล็กบานใหญ่ เสียงประตูปิดดัง ปัง เหมือนตัดขาดเขาออกจากโลกข้างนอกทันที อากาศในเรือนจำเหม็นอับ มีทั้งกลิ่นเหงื่อ กลิ่นปัสสาวะ เขาหายใจไม่ถนัด แต่ก็ต้องพยายามกลั้นใจไว้ เพราะเขารู้ว่าที่นี่อ่อนแอไม่ได้ ชัยเคยเป็นพ่อค้าขายของชำในตลาด เขามีอาชีพที่สุจริต แต่เพราะหนี้สินและความจนบีบบังคับ จนเขาต้องเผลอรับจ้างส่งของที่ไม่ควรส่ง นั่นก็คือยาไอซ์2ถุง เพื่อแลกกับเงินก้อนที่จะใช้รักษาแม่ และในวันนี้เขาได้ถูกตัดสินจำคุก 18 ปีเต็ม ผู้คุมเดินนำไปยังแดน 3 ซึ่งเป็นแดนรวมของผู้ต้องขังในคดีหนัก เสียงตะโกน เสียงหัวเราะ เสียงสบถดังระงมจากในห้องขัง นักโทษบางคนมองเขาอย่างจับจ้อง บางคนก็ยิ้มหัวเราะเยาะ ชัยถูกพาไปยังห้องขังรวม ห้องแคบที่มีนักโทษอยู่แล้วกว่า 20 คน ในห้องนี้ไม่มีเตียง ไม่มีเบาะ มีเพียงผ้าห่มเก่าๆ กับมุมเล็กๆ ให้เขานั่งกอดเข่าตัวเอง ไม่เหรอ เสียงชายร่างล่ำคนหนึ่งถาม พลางยื่นมาม่าให้ ชัยพยักหน้า เอ็งอยู่มุมนั้นแหละ ไม่ต้องแย่งใคร แต่ถ้าใครแตะเอ็งมาบอกข้า ชายคนนั้นพูดพร้อมกับยิ้ม แต่ในแววตามีอะไรบางอย่างที่ชัยอ่านไม่ออก ในใจของชัยตอนนี้เขาเริ่มรับรู้แล้วว่าในที่แบบนี้ไม่มีของฟรี ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีใครใจดีโดยไม่มีเหตุผล ชัยนั่งก้มหน้าและกอดเข่าตัวเอง ในหัวคิดถึงแม่ที่ล้มป่วยอยู่บ้าน ลูกที่ยังไม่รู้ว่าพ่อหายไปไหน และเมียที่ร้องไห้หน้าศาล นี่คือวันแรกของชีวิตในนรกที่ไม่มีทางรู้ว่าจะต้องอยู่แบบไหน ชัยถูกเรียกออกจากแดนตั้งแต่เช้า เขายังไม่ทันได้กินข้าว ก็ถูกพาไปยืนรอข้างโรงเก็บของ หมวดเอกเดินมาแบบเงียบๆ ในมือของเขามีถุงพลาสติกสีดำ ไม่พูดมาก แต่เขายื่นถุงให้พร้อมกับกระซิบเบาๆ ไปวางไว้ใต้โต๊ะเหล็กหน้าห้องน้ำแดน 4 ชัยรับของมาแบบเงียบๆ เขาเดินตรงไปตามทางที่บอก ในระหว่างที่เดินนั้นมีแววตาหลายคู่จ้องตาม แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เขาไม่ต้องเดาให้เหนื่อยว่าในนั้นคืออะไร เพราะคนที่เดินมาเก็บถุงต่อจากเขาใส่นาฬิกาแพงทั้งที่เป็นนักโทษ ตอนเย็นหมวดเอกเดินมาหาอีกครั้ง เขาวางขนมกับบุหรี่ซองเล็กไว้บนขอบเตียง เก็บเอาไว้กิน เขาพูดสั้นๆแล้วเดินจากไป ชัยนั่งเงียบอยู่ริมกำแพงคอนกรีต ลมร้อนจากช่องแคบๆทำให้เขาอึดอัดแทบหายใจไม่ออก ตั้งแต่วันที่เขารับถุงจากหมวดเอก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้เป็นนักโทษธรรมดาอีกต่อไป แต่เขากำลังถูกดึงเข้าไปในวงจรที่เขาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ วันหนึ่งในช่วงบ่าย ผู้คุมเรียกเขาออกจากแดนอีกครั้ง ให้ไปที่ห้องเก็บของ ห้องนี้ไม่มีใครเข้า เว้นแต่มีธุระจริงๆ และบนโต๊ะไม้พังๆ มีกระดาษสีน้ำตาลพับครึ่งวางอยู่ ชัยเปิดออกดู ก็เห็นรายชื่อคน5คน พร้อมตัวเลขบางอย่าง นี่คือลูกค้า หมวดเอกพูดเสียงเรียบ แต่ละคนจะจ่ายเป็นบุหรี่ บัตรโทรศัพท์ หรือไม่ก็เงินจากบัญชีข้างนอก ที่นี่ไม่มีใครอยู่รอดได้ถ้าไม่เรียนรู้เรื่องแบบนี้ หมวดเอกจ้องหน้าเขานิ่ง เขาไม่ตอบ แต่เข้าใจดี ระบบที่หมวดพูดก็คืออำนาจเถื่อนที่อยู่ในเรือนจำ ของทุกอย่างถูกจัดเป็นขั้นเป็นตอน โดยที่ของจะเข้ามาทุกวันพุธ ซุกมากับของส่งจากญาติ พัสดุบางกล่องถูกตรวจ บางกล่องผ่านตาด้วยเงินใต้โต๊ะ คนที่อยู่ในแดนจะคอยแยกของตามคำสั่ง ใครพลาดก็จะหายไปอย่างเงียบๆ ไม่มีใครกล้าพูดถึง ชัยเคยเห็นนักโทษคนหนึ่ง ชื่อเจมส์เขาเคยขนของแทนเพื่อน แล้วลืมหย่อนของในจุดส่ง คืนต่อมาเจมส์ถูกพาตัวออกจากห้องขัง แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย บางคนบอกว่าเขาอาจจะถูกย้ายแดน บางคนก็บอกว่าเขาน่าจะโดนตัดตอนอยู่ในห้องลับของแดน5ชัยรู้ดีว่าถ้าเขาเดินต่อเส้นทางนี้ เขาอาจจะได้อยู่สบายกว่าคนอื่น ชีวิตในเรือนจำไม่ใช่แค่รอวันพ้นโทษ ชัยเริ่มรู้แล้วว่า เรือนจำไม่ใช่ที่ขังคนผิดอย่างเดียว แต่มันเป็นแหล่งค้าของผิดแบบลับๆ วันหนึ่ง ในขณะที่ชัยกำลังกวาดพื้นหน้าห้องพยาบาล เขาเห็นผู้คุมคนหนึ่ง ยืนโทรศัพท์อยู่ตรงมุมกำแพง เสียงพูดไม่ดังมาก แต่ชัยก็ได้ยินชัดเจน ให้ยาส่งของวันพุธเหมือนเดิม บอกให้แยกใส่กล่องของกินไว้ด้วย ผู้คุมคนนั้นชื่อยุทธ เขาไม่พูดกับนักโทษ ไม่สูงสิงกับใคร แต่ทุกวันพุธจะมีของมาส่งจากข้างนอกเต็มห้อง ของบางกล่องดูธรรมดา แต่ข้างในมีของที่ผิดกฎหมาย ยาเสพติดถูกซ่อนไว้ในกล่องข้าว ผงซักฟอก หรือแม้แต่ข้างในสบู่ ผู้คุมบางคนรู้แต่แกล้งทำเป็นไม่เห็น นักโทษบางคนมีญาติช่วยส่งของ แต่บางคนก็ต้องจ่ายเงินให้ผู้คุมเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ไม่มีใครพูดคำว่ายา ทุกคนใช้รหัสกัน เช่น เสื้อกันหนาวหรือของหวาน ชัยเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่นี่มีราคา แม้แต่การมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายก็ต้องจ่าย นักโทษคนหนึ่งชื่อแมน เคยกระซิบบอกกับชัยว่าอยู่ในเนี้ยถ้าไม่จ่ายก็อยู่ไม่ได้นะเว้ย ชัยไม่อยากยุ่งเรื่องแบบนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ชัยนั่งพิงกำแพงห้องขัง พลางมองนักโทษกลุ่มหนึ่งที่เดินผ่าน ทุกคนใส่เสื้อผ้าสะอาด รองเท้าดี มีข้าวจากร้านนอก แถมยังเดินลอยหน้าลอยตา ไม่มีผู้คุมคนไหนกล้าห้าม พวกนี้ใครวะ ทำไมดูใหญ่โตจัง ชัยถามอย่างงงๆ เต่าเพื่อนร่วมห้องยิ้มมุมปาก เรียกว่ากลุ่ม VIP ในคุกดีกว่า พวกมันมีญาติเป็นนายตำรวจบ้าง บางคนพ่อเป็นนักการเมือง ต่อสายตรงมาถึงเรือนจำเลยแหละ แล้วผู้คุมไม่กล้าทำอะไรเลยเหรอวะ จะกล้าได้ยังไงอะมึงลืมไปเหรอว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ระเบียบ แต่มันมีสายโทรศัพท์ยกหูทีเดียวผู้คุมโดนเด้งทั้งเรือนจำชัยฟังแล้วใจสั่น เขาเพิ่งรู้ว่าในเรือนจำไม่ใช่แค่ผู้คุมที่มีอำนาจ แต่นักโทษบางคนก็ใหญ่กว่า เพราะมีเส้นสายจากโลกข้างนอก บางคนมีเงินส่งมาทุกเดือน บางคนมีญาติคอยโทรฝากกับผู้คุม บางคนเคยทำงานให้กับคนมีสี ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ วันหนึ่ง ในขณะที่ชัยเดินเข้าโรงอาหาร เขาเห็นโต๊ะด้านหลังมีผ้าปูโต๊ะสีฟ้า พร้อมกล่องอาหารพิเศษวางอยู่ มีนักโทษกลุ่มหนึ่งนั่งกินแบบสบายใจ ท่าทางเหมือนอยู่ในร้านอาหาร ขณะที่นักโทษคนอื่นตักข้าวเปล่ากินกับน้ำแกงจืดๆโต๊ะนั้นของใคร ชัยถาม เต่าตอบแบบสั้นๆ อย่าไปยุ่ง มึงมันไม่มีเส้นพอที่จะได้เข้าใกล้หรอก ชัยนั่งฟังเสียงวิทยุจากแดนกลาง เสียงเรียกชื่อพร้อมหมายเลขนักโทษดังขึ้น นักโทษชายเบญจะ หมายเลข 1412 ให้ไปพบหัวหน้าแดน เต่าหันไปมองแล้วหัวเราะเบาๆ ได้เวลาเบิกเงินแล้วมั้งน่ะ พี่เบนน่ะ ตัวดีตัวใหญ่เลยแหละ ชัยขมวดคิ้ว เบิกเงินเดือน หมายถึงอะไรวะ เต่าพูดเสียงเรียบ ก็หมายถึงพี่เบนต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ให้ผู้คุมเดือนละ5,000แลกกับการไม่ต้องทำงาน ได้อยู่แดนดีๆ แถมมีโทรศัพท์ใช้ด้วย ชัยนิ่งไปพักใหญ่ เขารู้ว่ามีเส้นสาย แต่ไม่คิดว่ามันจะชัดเจนขนาดนี้ แม้แต่ตำแหน่งหัวหน้าแดน บางคนก็ไม่ได้มาด้วยความสามารถ แต่มาด้วยค่าปิดปากที่ได้รับจากนักโทษใหญ่ในคุก บางวันผู้คุมก็เดินเข้าห้องขังของกลุ่ม VIP หยิบของบางอย่างใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไป ชัยเห็นกับตา วันนั้นในขณะที่เขากำลังกวาดพื้นหน้าห้องน้ำ มีผู้คุมคนหนึ่งเดินเข้ามากระซิบกับกรของถึงแล้ว เย็นนี้มีเรียกเข้าพบ เอ็งอย่าลืมซองล่ะ คืนนั้นกรหายไปจากห้องหลายชั่วโมง กลับมาอีกที พร้อมของฝากเป็นบุหรี่จากต่างประเทศ และโทรศัพท์เครื่องใหม่ เต่ากระซิบกับชัย นี่แหละที่เขาเรียกว่าวิ่งงานในคุก ชัยได้แต่นิ่ง มองไปที่ผนังห้องขังแล้วถอนหายใจเบาๆ หมวดเอกเป็นผู้คุมหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในแดนนี้ได้ไม่นาน ดูภายนอกเขาเป็นคนเงียบๆ สุภาพ ไม่พูดมาก แต่ในหมู่นักโทษกลับมีเสียงลือว่าหมวดรับงานใต้โต๊ะ วันหนึ่งชัยเห็นกับตาว่ากรบางนา นักโทษรายใหญ่ที่คุมของในแดน ถูกหมวดเอกเรียกไปคุยหลังห้องประชุม ไม่มีใครรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไร แต่หลังจากนั้น ก่อนกลับมาพร้อมรอยยิ้ม และในมุ้งของเขาก็มีของจากข้างนอกเข้ามาเต็ม เต่าเพื่อนร่วมห้องของชัยกระซิบหมวดเอกกับไอ้กรน่ะเข้ากันดี ของถึงทุกอาทิตย์เลยผู้คุมรับเงินเหรอวะไอ้เต่า ไม่ใช่แค่เงิน บางทีนะ มันก็ได้โทรศัพท์ของกิน ครบเลยแหละชัยเริ่มสังเกตมากขึ้น นักโทษที่อยู่กับกรไม่เคยมีใครโดนค้นตัว อยู่มาวันหนึ่งชัยได้ถูกเรียกเข้าไปช่วยทำความสะอาดห้องประชุม เขาเห็นหมวดเอกนั่งคุยกับคนที่มาจากข้างนอกสวมหมวกปิดหน้า พอคุยเสร็จหมวดให้ลูกน้องถือกล่องปิดไว้แน่น เดินผ่านจุดตรวจแบบที่ไม่มีใครกล้าทักชัยเดินเข้าไปใกล้ พอจะได้ยินแค่คำเดียว ของล็อตใหม่มาถึงแล้วชัยหันไปสบตากับหมวดเอก หมวดไม่พูดอะไร แต่ส่งสายตาเหมือนพยายามจะบอกว่าอย่าพูดถ้าอยากอยู่แบบปลอดภัยชัยไม่ตอบ แต่ตอนนี้ในใจของเขาเริ่มกังวล ในเรือนจำทุกคนอาจจะใส่ชุดเหมือนกัน แต่สถานะไม่ได้เท่ากันชัยเริ่มเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เมื่อเขาได้เห็นชีวิตของนักโทษ VIP กับตา คนพวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดา บางคนก็เป็นอดีตนักการเมือง บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ บางคนแค่มีเงินก็กลายเป็นคนพิเศษในกำแพงเรือนจำได้ พวก VIP ไม่ได้อยู่ปนกับนักโทษทั่วไป พวกเขาอยู่ในห้องขังที่เรียกกันว่าแดนสงบหรือแดนสุขภาพ ข้างในไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีควันบุหรี่ ไม่มีเรื่องตบตีกันชัยเคยถูกเรียกไปช่วยล้างห้องน้ำแถวนั้น ตอนเดินผ่านเขาแอบมองเข้าไปในห้องขังของ VIP ซึ่งในห้องนั้นมีพัดลมส่วนตัว มีเบาะนุ่มๆ ไม่ต้องนอนพื้นปูนเหมือนเขา มีหมอน มุ้ง และเสื้อผ้าของตัวเอง บางคนมีทีวีจอแบน บางคนมีตู้เย็นเล็ก บางคนก็มีมือถือซ่อนอยู่ในลิ้นชัก ชัยถึงกับอึ้ง นี่มันคุกจริงเหรอวะ นักโทษ VIP หนึ่งในนั้นชื่อเสียธนา เขาติดคุกในข้อหาฉ้อโกงระดับร้อยล้าน อยู่แดนนี้มาเกือบปี แต่ไม่เคยมีใครเห็นว่าเขาเข้าแถวกินข้าวเหมือนนักโทษคนอื่น เสียธนามีเด็กคอยรับใช้ เป็นนักโทษรุ่นน้องที่โดนจ้างมาอยู่รับใช้ตลอด 24 ชั่วโมง เขาจ้างเด็กรับใช้มาคอยซักผ้า ขัดรองเท้า เช็ดพัดลม ทำความสะอาด แลกกับบุหรี่วันละมวน และกับข้าวดีๆวันละถุง ชัยไม่คิดมาก่อนว่าแค่ทำความสะอาดจะพาเขาเข้าไปเห็นอีกด้านของเรือนจำ วันนั้นหมวดเอกเรียกชื่อเขา ชัยไปช่วยเวรพิเศษที่แดนสงบ3 วันนะคำว่าแดนสงบคือแดนที่คนลือกันว่าเป็นที่อยู่ของนักโทษที่มีเส้นสาย หรือพูดง่ายๆก็คือนักโทษ VIP ชัยเดินผ่านประตูเหล็กเข้าไป บรรยากาศข้างในไม่เหมือนคุกที่เขาเคยอยู่ พื้นสะอาดเงา มีกลิ่นน้ำยาถูพื้นหอมๆลอยอยู่ นักโทษในนี้บางคนใส่เสื้อยืดสีเทา ไม่ใช่ชุดนักโทษทั่วไป นั่งอ่านหนังสือเงียบๆเหมือนได้พักผ่อนในรีสอร์ทของกินจากข้างนอกถูกวางเรียงในตู้เย็นในห้องน้ำมีแชมพูมีของใช้ครบชัยแอบมองแต่ไม่กล้าพูดอะไรหมวดเอกหันมาสั่งเบาๆอย่าถามเยอะทำงานให้เสร็จตอนทำความสะอาดห้องน้ำเขาได้ยินเสียงคนเรียกเฮ้ยไอ้หนุ่มมากินข้าวด้วยกันไหมล่ะชัยเงยหน้าเห็นชายวัย50กว่าในเสื้อโปโลสีเทานั่งอยู่โต๊ะกับข้าวที่จัดเต็มเหมือนโต๊ะผู้บริหารชายคนนั้นคือเสี่ยธนานักโทษคดีฉ้อโกงที่ร่ำรวยจนมีแดนส่วนตัวหมวดเอกพยักหน้าเบาๆชัยจึงเดินเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยข้าวในจานไม่ใช่อาหารของเรือนจำแต่เป็นข้าวร้อนๆจากร้านดังมีของหวานของกินเล่นและน้ำผลไม้จริงๆที่ไม่ใช่น้ำประปาสีแดงเสี่ยธนาเทน้ำใส่แก้วให้เอ็งขยันขยันหน่อยนะถ้าอยู่ที่นี่นานเดี๋ยวก็ได้ดีขึ้นเชื่อพี่ชัยพยักหน้าเงียบๆที่แดน VIP มีความเงียบต่างจากแดนอื่นไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเสียงเหล็กกระทบกันมีแต่เสียงพัดลมหม้อหุงข้าวเสียงแอร์และเสียงเปิดซองขนมเบาๆชัยเริ่มชินกับการเข้าออกที่นี่เสี่ยธนาเองก็เริ่มพูดกับเขามากขึ้นบางวันก็แค่เรียกชัยไปนั่งกินข้าวบางวันก็ให้ช่วยยกของเล็กๆจนกระทั่งวันหนึ่งตอนสายๆหลังอาหารเช้าเสี่ยธนานั่งจิบกาแฟแล้วหันมาบอกเขาสั้นๆว่าไอ้ชัย ไปหยิบของที่หน้าครัวหน่อยถุงขนมสีเหลืองใส่ถุงหูหิ้วไว้ชัยรับคำโดยไม่ถามอะไรแต่หัวใจเขาเต้นแรงเพราะในคุกไม่มีใครสั่งให้หยิบของง่ายๆโดยไม่มีนัย เขาเดินผ่านเวรยามที่หน้าทางเดินเวรมองเขาด้วยสายตาเฉยๆเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังจะไปเอาอะไรเมื่อเดินมาถึงหน้าห้องครัวก็มีถุงขนมวางอยู่จริงๆเป็นถุงหิ้วสีเหลืองธรรมดาธรรมดาผูกปากถุงด้วยเชือกฟางแน่นหนาพอหยิบขึ้นมาเขารู้ทันทีว่ามันหนักเกินไปน่าจะไม่ใช่ขนมข้างในมีอะไรเขาไม่กล้าที่จะเปิดดูแต่ดูจากน้ำหนักและความแน่นของถุงชัยเดาได้ทันทีนี่ไม่ใช่ของกินเขาเดินกลับด้วยฝีเท้าที่นิ่งที่สุดสายตาไม่เหลียวซ้ายแลขวามือเกร็งเพราะกังวลว่าจะโดนจับแต่ก็ไม่มีใครมองไม่มีใครถามและเมื่อมาถึงในห้อง VIP ก็ได้เห็นเสี่ยธนานั่งรออยู่ตรงโซฟากลางห้องเขาไม่พูดอะไรแต่ยื่นมือมารับถุงแล้ววางลงข้างตัวอย่างช้าๆเก็บดีใช้ได้เลย เขาหันไปพยักหน้ากับลูกน้องชัยยังคงนิ่งพยายามไม่ถามอะไรแต่ภายในใจเต็มไปด้วยคำถามเขารู้ว่าข้างในนั้นน่าจะเป็นยาหรือไม่ก็มือถือของต้องห้ามที่นักโทษปกติไม่มีวันที่จะแตะต้องได้ตอนค่ำหมวดเอกเรียกเขาไปที่มุมเงียบยื่นซองขาวให้โดยไม่พูดอะไรชัยรับไว้แบบเงียบๆข้างในมีแบงค์พัน2ใบ อ่ะข้าปิดปาก หลังจากชัยทำงานเล็กน้อยให้หมวดเอกมาสักพัก หมวดเอกก็เริ่มโยนงานใหญ่ให้ลองทำดู งานนั้นคือขนของจากแดนสอง ของที่ว่านี้ไม่ใช่ข้าวของธรรมดา แต่มันคือมัดยาเสพติด5มัดที่ซ่อนอยู่ในกระป๋องแป้ง แผนคือให้นักโทษในแดนครัวช่วยบังหน้า แล้วยัดถุงให้ชัยเอาไปวางไว้ในห้อง VIP แดนหนึ่ง ระยะทางแค่ไม่กี่ร้อยเมตร แต่ระหว่างทางนั้นมีกล้องวงจรปิดและเวรเดินตรวจแบบไม่เป็นเวลา ชัยรู้ว่านี่ไม่ใช่งานเล่น คนที่เคยรับหน้าที่แบบนี้ บางคนก็หายตัวไปจากแดน บางคนก็โดนซ้อมเละในห้องน้ำ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ รับมาแล้วมึงก็ต้องทำให้ถึง หมวดเอกพูดเสียงเรียบ แววตาเย็นชา ชัยพยักหน้าตอบรับ แต่ไม่พูดอะไร วันถัดมาถุงพลาสติกใสที่เขาถือ ภายในเต็มไปด้วยของผิดกฎหมาย เขาเดินผ่านกล้องทีละจุด หยุดตามจุดที่ซ้อมไว้ ไม่เร็วไม่ช้า แค่เดินเหมือนทุกๆวัน ไม่มีเวรโผล่มา ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีใครซักถาม ของถึงที่ชัยวางถุงไว้ใต้เตียงในห้อง VIP ตามแผน แล้วเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากวันนั้น ชื่อของชัยก็ถูกนักโทษบางกลุ่มเริ่มพูดถึง บางคนก็มองด้วยความชื่นชม แต่บางคนก็เริ่มแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจน มันเพิ่งเข้ามาแค่ไม่กี่เดือน ทำไมถึงได้งานแบบนี้วะ หรือมันจะเป็นสายให้หมวด เสียงกระซิบในเรือนนอนเริ่มดังขึ้นทุกคืน โดยเฉพาะจากนักโทษเก่าที่เคยทำงานให้หมวดมาก่อน แต่ไม่เคยได้ขยับเข้าใกล้ระดับนี้เลย ชัยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง คนที่เคยคุยด้วยเริ่มไม่มองหน้า บางคนเดินผ่านก็เบี่ยงตัวไม่สบตา เขาไม่พูดอะไร แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเขาเองตอนนี้กำลังจะอยู่ในจุดที่เสี่ยง ในเรือนจำคนที่ขึ้นไวคือคนที่น่าหมั่นไส้ที่สุด เช้าวันหนึ่ง ระหว่างทางเดินไปโรงอาหาร มีชายร่างล่ำคนหนึ่งเดินเฉียดเข้ามา พร้อมกับพูดเสียงเบาว่า ระวังตัวไว้หน่อยนะ ของที่มึงขนมันไม่ใช่ข้าวสาร ชัยหันไปมอง แต่ชายคนนั้นเดินหายไปกับกลุ่มของนักโทษอีกฝั่ง ระยะหลังๆมา หลังจากที่ชัยทำงานให้หมวดเอกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในแดน ไม่ใช่แค่กับนักโทษทั่วไป แต่รวมถึงคนที่อยู่สูงกว่านั้น เริ่มมีคนเดินเข้ามาหา เริ่มมีคนมาเรียกใช้ บางคนฝากของ บางคนส่งข่าว ชัยไม่พูดมาก แต่ในใจเริ่มรู้สึกว่าเขามีค่ามากกว่านักโทษธรรมดา เขาเริ่มคิดเองว่าเขาอยากจะเลือกรับงานตามใจ เริ่มรับของจากแดนอื่นโดยไม่ผ่านหมวดเอก เสียธนาได้ยินชื่อของชัยมากเกินไป มันเริ่มไม่ฟังใครแล้วครับเสี่ย รับของจากแดน3โดยไม่ผ่านใครเลย เสี่ยธนาเงียบไม่ถามไม่พูด แต่พยักหน้าเบาๆ ในเรือนจำการพยักหน้าเบาๆคือใบอนุญาตให้เริ่มเก็บเย็นวันนั้นชัยได้รับของตอบแทนจากงานที่เพิ่งส่งในนั้นมีแค่กระดาษแผ่นเล็กๆเขาเปิดออกดูไม่มีชื่อไม่มีเบอร์มีแค่ข้อความสั้นๆมากไปแล้วนะชัยถ้าแกอยากอยู่ต่อให้อยู่แบบเงียบๆเช้าวันถัดมาขณะที่ชัยกำลังไปโรงอาหารชัยได้ยินนักโทษพูดถึงมือมีดในแดนสี่ที่กำลังเตรียมรับงานเก็บใครบางคนในคืนนี้เสียงกระซิบจากโต๊ะข้างๆก็ทำให้เขาหยุดชะงักเฮ้ยมึงได้ยินไหมมือมีดในแดนสี่กำลังจะเก็บคนแล้วว่ะเอ้ยเอาแล้วไงใครโดนเก็บอีกวะดูเหมือนจะเป็นไอ้ชัยว่ะชัยไม่ได้หันไปมองแต่ในหัวเขากลับเต็มไปด้วยคำถามความกลัวเริ่มพุ่งเข้ามาชัยเดินไปหาหมวดเอกในวันถัดมาหวังว่าจะได้ความคุ้มครองจากเขาหมวดครับมีข่าวลือว่ามือมีดในแดนสี่เตรียมจะเก็บผมชัยพูดด้วยน้ำเสียงที่เครียดแต่หมวดเอกแค่หันไปมองแล้วพูดเสียงเรียบมึงก็ไปจัดการเอง ชัยยืนนิ่งอยู่นานอึ้งกับคำตอบของหมวดเอกก่อนจะรีบกลับห้องไปคืนหนึ่งไฟในเรือนจำได้ดับลงราวกับเป็นสัญญาณล่วงหน้าของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบรรยากาศเงียบเกินปกติไม่มีใครเดินไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงตะโกนทุกคนรับรู้เหมือนกันหมดว่าคืนนี้ต้องเกิดเรื่องชัยนั่งชิดผนังพยายามไม่หลับมือกำช้อนเหล็กแน่นเหมือนถือมีดในความมืดเขาได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาหาชัยขยับตัวหายใจแรงเขาเห็นเงาคนกำลังยืนอยู่หน้าลูกกรงข้างในไม่มีใครกล้าขยับเพราะทุกคนรู้ว่าใครขยับก่อนมักจะเป็นคนแรกที่ถูกเชือดเงานั้นเคลื่อนไปเลือนข้างๆเสียงกลุกกักและเสียงดังเหมือนมีอะไรโดนเฉือนชัยนั่งนิ่งใจเต้นแรงมือมีเหงื่อเต็มไปหมดช้อนในมือที่ถือไว้ก็เย็นเฉียบคืนนั้นไม่มีใครตายแต่มีคนหนึ่งในแดนสามถูกกรีดขาเลือดไหลเป็นทางต้องหามส่งห้องพยาบาลไม่มีใครพูดถึงว่าใครทำแต่ชัยรู้ว่านี่มันคือคำขู่เขายังไม่ถูกเก็บแต่เรื่องที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืนคือเสียงกระซิบจากเพื่อนในแดนครัววันรุ่งขึ้นเขาว่าคนสั่งอยู่ในห้อง VIP ว่ะและไม่ใช่หมวดเอกด้วยแต่เป็นนักโทษด้วยกันเอง ชัยนั่งนิ่งอยู่ข้างเสาไฟในเรือนนอนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนกูเกือบตายก็เพราะพวกมึงประโยคนั้นดังอยู่ในหัวชัยทั้งวันเขาเริ่มรู้แล้วว่าในเรือนจำนี้ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้เองก็รอแค่วันโดนเก็บเช้าวันใหม่มาถึงแดนคุกเปิดประตูเหล็กเสียงดังนักโทษใหม่เดินเรียงแถวเข้ามาไม่มีใครสนใจใครเพราะในนี้ทุกคนต่างเอาตัวรอดกันเองแต่หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาหาชัยอย่างตั้งใจ ชายรูปร่างผอม หน้าตาเฉยๆไม่มีอะไรเด่น แต่สายตาเขาคมกริบนิ่งจนผิดสังเกต เขาไม่ทักไม่แนะนำตัว แต่นั่งลงข้างชัยแล้วพูดเสียงเบา ถ้าอยากจะล้มหมวดเอกกับเสี่ยธนา กูช่วยมึงได้นะเว้ย ชัยหันไปมองทันที ขมวดคิ้ว และทำสีหน้าหวาดระแวง มึงเป็นใคร ชายแปลกหน้ายิ้มมุมปากยังไม่ตอบ แต่ยื่นมือมาจับไหล่ชัยเบาๆ แล้วพูดอีกครั้ง กูชื่อก้อง มาจากข้างนอก เข้ามาเพื่อมาจัดการเสี่ยธนา ชัยยังไม่ไว้ใจ แต่คำพูดนั้นมันไปกระตุกตรงจุดที่เขาเจ็บที่สุด วันที่เขาเกิดเหตุไปขอความช่วยเหลือหมวดเอก หมวดเอกก็ไม่ช่วย เสี่ยธนาก็ยังมาสั่งฆ่า คนพวกนี้ใช้งานคนแล้วทิ้งเหมือนขยะ หลังจากที่ก้องมาอยู่ในเรือนจำนี้ เขาก็ได้สนิทกับชัยมากขึ้น ทำให้ก้องได้รู้ความเป็นไปของเสี่ยธนาและหมวดเอกมากขึ้น บ่ายวันหนึ่ง มีนักโทษใหม่6คนถูกส่งตัวเข้ามาในเรือนจำ หน้าตาดูธรรมดาไม่สะดุดตา เสื้อผ้าขาดๆเหมือนนักโทษทั่วไป แต่ชัยรู้แววตาของพวกนั้นไม่ใช่คนธรรมดา พวกมันไม่เหลียวซ้ายแลขวา ไม่สนใจใคร เดินตรงไปที่แดนสี่เหมือนรู้ทาง ภายในแดนเริ่มมีการเคลื่อนไหวแปลกๆ บางกลุ่มที่เคยนิ่งก็เริ่มจับกลุ่มเงียบๆตอนกลางคืน บางคนที่เคยอยู่เงียบๆกลับหายหน้าหายตาไป ชัยเฝ้าดูทุกอย่างด้วยสายตานิ่ง แต่ในใจเต้นแรง เขารู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และมันอาจจะใหญ่เกินกว่าที่เขาเคยเห็น เสี่ยธนาเองเหมือนจะได้กลิ่นลางร้าย ช่วงนี้เขาเริ่มอยู่แต่ในแดน VIP ไม่ออกไปไหน ไม่เปิดรับงาน แม้แต่ลูกน้องคนสนิทยังต้องนัดล่วงหน้าถึงจะเข้าหาได้ กลางดึกในแดน VIP เงียบผิดปกติ ไฟในเรือนนอนชั้นพิเศษดับลง โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า เจ้าหน้าที่เวรประจำกะหายตัวไปเหมือนถูกสั่งให้หลีกทาง เสี่ยธนา นักโทษที่เคยใหญ่ที่สุดในแดนกำลังนั่งอยู่คนเดียวในห้อง เขากำลังเปิดซองบุหรี่ดูดอย่างเงียบๆ พลางคิดถึงข่าวลือที่เพิ่งได้ยิน เรื่องเกี่ยวกับมือสังหารที่แอบเข้ามาในเรือนจำ เขาไม่กลัวใครมานานแล้ว แต่คืนนี้เขากลับรู้สึกเย็นสันหลังแบบแปลกๆ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ประตูเปิดออกช้าๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชุดนักโทษ หน้าตาธรรมดาเหมือนไม่มีพิษมีภัย เขาคือหนึ่งในนักโทษ6คนที่เพิ่งย้ายเข้าแดน VIP ในมือเขาถือกล่องยาพลาสติกใส ข้างในมีเข็มฉีดยา ไม่มีชื่อ ไม่มีฉลาก เสี่ย หมวดเอกฝากมาให้ บอกว่าใช้แล้วจะหลับสบาย เขาพูดเสียงเรียบ ยิ้มบางๆ เสี่ยธนาหรี่ตาควันบุหรี่ลอยผ่านหน้าช้าๆ มึงเป็นใคร เขาถามเสียงต่ำ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง อีกฝ่ายก็พุ่งเข้ามา มือซ้ายล็อกแขน มือขวาเสียบเข็มเข้าคออย่างแม่นยำ เสี่ยธนาตกใจมาก พยายามดิ้น แต่ก็ไม่ทัน ของเหลวใสจากเข็มถูกดันเข้าสู่กระแสเลือด ไม่ถึง10วินาที ร่างของเขาก็เริ่มอ่อนลง มือสั่น ปากสั่น หัวใจเต้นช้า ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจเริ่มขาดห่วง เสี่ย เสี่ยหมดเวลาแล้ว เสี่ยธนาร่วงลงพื้นทั้งที่ยังลืมตา เมื่อจัดการกับเสี่ยธนาเสร็จแล้ว เขาหยิบผ้าเช็ดมือ หยิบเข็มเปล่าเก็บใส่ถุง ก่อนจะเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงต่อสู้ มีแต่กลิ่นกาแฟที่ยังอุ่นอยู่บนโต๊ะ เช้าวันถัดมาที่แดน VIP ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างของเสี่ยธนาถูกหามออกจากห้องด้วยเปลผ้าใบสีดำ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีใครร้องไห้ ในโรงอาหารไม่มีใครกล้านั่งโต๊ะของเสี่ย ไม่มีใครกล้ายุ่งกับของของเขา เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครฆ่า ใครเป็นคนสั่ง และใครจะเป็นรายต่อไป ข่าวการตายของเสี่ยธนาแพร่ไปทั้งแดน ตอนนี้ชัยไม่แน่ใจแล้วว่าควรจะเชื่อใจใครได้บ้าง ชัยนั่งพิงกำแพง มองก้องที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ก้องถอนหายใจ ยกน้ำขึ้นจิบ และพูดด้วยน้ำเสียงที่เบา ฉันเป็นสายจริง แต่ไม่ใช่สายของหมวดเอก ชัยขมวดคิ้วไม่พูดอะไร ฉันเข้ามาเพื่อสืบเรื่องค้ายาในเรือนจำนี้ ไม่ได้มาฆ่าใคร ส่วนเรื่องเสี่ยธนา ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่ได้สั่งเก็บ ชัยฟังแล้วเริ่มลังเล เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างใคร เพราะตอนนี้คนที่เคยใหญ่ที่สุดก็ถูกฆ่าตายแบบไร้ร่องรอย ก้องมองชัยนิ่งๆก่อนจะพูดต่อ ถ้านายอยากรอดก็ช่วยฉัน ฉันมีข้อมูล นายมีทางเข้าออก ฉันว่าเรามาร่วมมือกันดีกว่าชัย ชัยเงียบไม่ตอบ ข้างนอกแดน VIP เริ่มเคลื่อนไหว นักโทษจับกลุ่มกระซิบกระซาบกันทั้งคืน บางคนพูดถึงตำแหน่งว่าง บางคนเริ่มหาวิธีขึ้นแทนที่เสี่ยธนา ชัยมองออกไปนอกหน้าต่าง มองเห็นเงามืดในเรือนจำที่เริ่มสงบ หลังจากเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆเมื่อคืน เขารู้ดีว่าเกมนี้ยังไม่จบ แม้เขาจะร่วมมือกับก้อง เพื่อเปิดโปงขบวนการค้ายา แต่ในใจของเขาก็ยังไม่อาจจะวางใจได้ ชัยเริ่มหาข้อมูลให้ก้องเรื่อยๆ แล้วก็ได้ข้อมูลสำคัญหลายอย่างเกี่ยวกับหมวดเอก ข้อมูลทั้งหมดฉันส่งออกไปแล้ว เสียงของก้องดังขึ้นในห้องที่ทั้งสองคนอยู่ร่วมกัน ชัยพยักหน้า มันแค่เริ่มต้น ชัยบอกเสียงแหบๆ ในใจเขารู้ดีว่าเมื่อทุกอย่างเปิดเผย ความตายอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่รออยู่ ไม่ทันไร ชัยก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทุกอย่างในเรือนจำดูเงียบมากกว่าปกติ เมื่อชัยเดินกลับมายังห้องของเขาในแดน VIP เขาสัมผัสได้ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่ในความเงียบ พวกมันกำลังมาหาเรา ชัยคิดในใจขณะมองไปรอบๆห้อง เขารู้ว่าพวกมันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบง่ายๆแน่ และแล้วก็มีเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปพบชายในชุดดำเดินเข้ามาในห้อง หมวดเอกส่งฉันมาจัดการแก ชัยไม่ทันได้ถามอะไร มือของชายคนนั้นก็ดึงเขาเข้ามาแน่น จับเขาที่คอแน่นจนไม่สามารถขยับตัวได้ ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ เสียงของชายคนนั้นดังขึ้น พร้อมกับเข็มฉีดยาที่ถูกเสียบเข้าไปในร่างของชัย ชัยสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่สามารถหลบหนีหรือดิ้นได้ เขารู้ว่าเขาไม่มีทางรอดจากสถานการณ์นี้ได้แล้ว ชัยพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียงหลุดออกจากปาก ร่างกายของเขาเริ่มหมดแรง หัวใจเต้นช้าลง และสุดท้ายเขาก็หลับไปท่ามกลางความมืดของห้อง ก้องนั่งนิ่งอยู่ในห้องสอบสวนเก่าภายในแดนแรกรับ เขาเพิ่งรู้ข่าวว่าชัยตายแล้ว เขากำหมัดแน่น ใจสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความโกรธปะทุขึ้นในอก ไอ้หมอนั่นต้องตายเพราะเรา ก้องพูดเบาๆกับตัวเอง แต่ก่อนที่อารมณ์จะถาโถมเขา เสียงโทรศัพท์จากฝ่ายข่าวกรองระดับสูงก็ดังขึ้น คุณก้อง ทุกอย่างที่ชัยส่งมา ผมได้ตรวจสอบแล้ว ชัดทุกจุด เตรียมตัว พรุ่งนี้เราจะลงพื้นที่ รุ่งเช้าในเรือนจำ เสียงไซเรนดังลั่น ประตูหลักถูกเปิดออกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ชายในชุดดำจากหน่วยเฉพาะกิจทะยานเข้ามาเต็มกำลัง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในมือของพวกเขามีหมายจับจำนวนมาก หมวดเอกถูกจับกลางแดน VIP เขายังไม่ทันได้หลบหนี ผู้คุมหลายคนก็โดนควบคุมตัวตามรายชื่อในแฟ้ม บางคนพยายามขัดขืน บางคนยอมจำนนต่อหลักฐาน แต่ทุกคนล้วนมีหลักฐานที่ชัดเจนเชื่อมโยงกับการค้ายา มีทั้งค่าคอมมิชชั่น การคุ้มกัน และการฆ่าปิดปากนักโทษ และภายในไม่กี่วันต่อมา หมวดเอกได้ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เจ้าหน้าที่เรือนจำอีกกว่า10คนก็ถูกไล่ออก และถูกดำเนินคดีอาญาในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่องอยากสมหวังด้วยนะคะ